อะไรนะคะ
ธนรัตน์ครับ
ธนรัตน์พี่เป็นอะไรนะคะ
เป็นเกาครับ
ก่อนหน้านี้เป็นเก๊าท์เหรอคะ
กับโรคเกาครับ
เป็นโรคเก๊าท์ไหนพี่หนูขอดูนิดนึงได้ไหมโอ้ เป็นมากี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณห้าหกปีครับ
ห้าหกปีแล้ว
ครับ
แล้วรักษากับหมอ
ก็กินหมอแผนปัจจุบัน
อืมแล้วอาการมันดีขึ้นไหม
ไปโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ยกินกับคลินิก
เหรอคะ
ครับ
แล้วแล้วทีนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็อาการก็ทุเลามาเรื่อย
อืมแล้วทีนี้มากินโหย่งเหิงไปกี่ขวดแล้วคะเนี่ย
ๆสองขวดครับ
สองขวดแล้ว
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างกินโหย่งเหิงไปสองขวด
ก็แต่ก่อนมันมือกำไม่ได้
อืม
กำมันจะอยู่เงี้ย
ค่ะ
คือมันกินข้อไงฮะ มันกินตามข้อ
อ๋อ เหรอ
ตอนนี้ผมขยับได้
ขยับได้
นี่
โอ้สุดยอดมากเลย
<laughs> ขยับได้
วันนี้ อืมแค่สองขวดใหญ่
คนเล็กครับ
อ๋อสองขวดเล็กแค่นั้นเองโอ้โหสุดยอดมากเลยพี่วันนี้ต้องขอบขอบคุณพี่มากๆนะวันนี้มาแบ่งปัน
ครับครับ ยินดีครับ
มีอีกหลายๆคนเนาะที่เขายัง
ฮะ
เขาเขาป่วยแต่บางคนเขาก็ไม่รู้จะไปรักษายังไงแต่โหย่งเหิงของเรามันจะไปช่วย
แล้วก็จะปวดหัวเข่าด้วย
เหรอแล้วเป็นไง
เวลาเดินนี่ถือไม้เท้าเลย
สวัสดีครับลูก
อ่า
เหรอคะ
แต่ผมกินยานี้เสร็จผมไม้เท้าผมทิ้งเลย
เหรอ
เดินเองได้
เหรอ
ก็พึ่งได้
โอ้สุดยอดมาก
ได้มาเป็นอาทิตย์ผมไปเดินไทยญี่ปุ่นได้เลยครับ
เหรอ
ออกกำลังกาย
โอ้ขอบคุณมากพี่
แต่ก่อนนี้ใส่เสื้อไม่ได้ปวดไหล่
เดี๋ยวนี้ทำเองได้หมดเลย
ได้หมดฮะ
เหรอโอ้สุดยอดมากเลยพี่เห็นไหม
ได้ฮะที่นี่ครับ
จ้ะโอเคขอบคุณมากนะคะพี่วันนี้ที่ช่วยแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้รับรู้ว่าวันนี้เราเป็นยังไงนะคะขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะ